มีอีกข่าวประชาสัมพันธ์หนึ่งนะครับ เป็นข่าวประชาสัมพันธ์สำหรับคุณผู้ฟังที่ทำการเกษตรในกลุ่ม CLMV นะครับ ซึ่งในกลุ่มประเทศนี้เนี่ยนะครับก็มีภาคการเกษตรเป็นกลไกหลักสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับที่เกิดวิกฤตขาดแคลนอาหารทั่วโลกเลยนะครับ ก็เป็นโอกาสสำคัญที่ประเทศในอาเซียนของเราเนี่ยจะได้ส่งออกสินค้าทางการเกษตรเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยสินค้าเกษตรที่ส่งออกนั้นนะครับ ก็จำเป็นครับที่จะต้องมีคุณภาพ ซึ่งก็ต้องเริ่มต้นด้วยการเพาะปลูกนะครับ ปุ๋ยก็เป็นส่วนที่มีความสำคัญนะครับปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณเม็ดสีเขียว มีธาตุอาหารพืชครบถ้วน ทางธาตุอาหารหลักอาหารรอง อาหารเสริมนะครับ ตรงตามความต้องการของพืช มีมากมายหลายสูตรให้เกษตรกรเนี่ยได้เลือกใช้ทั้งพืชไร่พืชสวนนาข้าว ผักปาล์มน้ำมันแล้วก็ยางพารานะครับ เกษตรกรเชื่อมั่นปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณที่ทำให้พืชแข็งแรงผลผลิตสูง ซึ่งเป็นผลผลิตคุณภาพจากบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัด ปุ๋ยรุ่งอรุณดีกับทุกนาไร่ดีกับทุกคนครับ
อืมค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ เราไปพบกับรองศาสตราจารย์ ดร.อัทธ์ พิศาลวานิชนะคะ ท่านจะมาพูดเรื่องสงครามเซมิคอนดักเตอร์หรือที่เรียกกันว่าชิปนะคะที่ มีส่วนเกี่ยวข้องหลังจากเกิดความสัมพันธ์สามเศร้านะคะจีนสหรัฐไต้หวันนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ชิปหายไปจากโลกมากน้อยแค่ไหนชิป
ต้องเว้นวรรคดีๆนะฮะ
ชิปในที่นี้คือเซมิคอนดักเตอร์นะคะตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายของเราแล้วนะคะเชิญพบกับอาจารย์ได้เลยค่ะ
ครับ
Good Morning ASEAN ช่วงเจาะลึกอาเซียน โดยรองศาสตราจารย์ดร.อัทธ์ พิศาลวานิช
อรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเจเจครับสวัสดีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเจษฎาสารทองครับผม
ครับเต็มยศเลยนะฮะท่านรองศาสตราจารย์ครับ
ท่านฟังประเทศด้วยครับ
ครับ
เมื่อกี้เห็นคุณเจเจพูดเต็มบอกว่าเอาด้วย
เต็มยศเต็มยศฮะฮะอวยยศกันนิดนึงนะฮะครับอาจารย์
ครับผม ครับผม
วันนี้นี่รีบผมต้องรีบกลับมาหายดีนะฮะเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วนี่โอ้โหเสียดายมากไม่ได้คุยกันถึงเรื่องของทุเรียนใช่ไหมครับ
ทุเรียน
สัปดาห์นี้เลยต้องรีบรีบกลับมาทำหน้าที่ในวันศุกร์เพื่อจะได้มาเจออาจารย์นะฮะ
ครับผมทุเรียนสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยดรเจตเป็นคนให้หัวข้อมานะฮะแต่ว่าติดโควิดซะก่อนนะครับผม
ให้แรงบันดาลใจ ครับ
ค่ะ
โอเควันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กับศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็ คือเรื่องของ เซมิคอนดักเตอร์ผมใช้คำว่าสงครามเซมิคอนดักเตอร์ที่ไม่ได้ใช้อาวุธแต่จะใช้เทคโนโลยีจะใช้นวัตกรรมและเงินทุนเนี่ยนะครับมาสู้กัน
อืม
อืม
ทำไมอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ประเทศ ใหญ่ๆมีเงินอย่างจีนอย่างสหรัฐนะครับและในเอเชียเนี่ยนะครับอีกหลายประเทศเลยเข้ามาทุ่มทุนมหาศาลก็เพราะว่าอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยไปเกี่ยวข้องกับในหลากหลายอุตสาหกรรมมากผมยังมองไม่เห็นว่าไม่มีอุตสาหกรรมไหนที่ไม่มีตัวเซมิคอนดักเตอร์หรือตัวชิป หายที่ท่านเจเจพูดถึงไว้เมื่อกี้นะครับผมต้องห่างเสียงห่าง
ครับ ชิปหรือไม่ก็บอกว่าเอ๊ะผมเห็นพาดหัวข่าวมีคนตั้งคำถามว่าชิปจะหายไหมต้องอย่างนี้ใช่ไหม
จะเป็นแบบนั้นต้องใช้คำว่าชิปจะหายไหมแต่ตอนนี้ชิปหายจริงๆนะครับก็คือ
ครับ ฮะ
เออ
ขาดแคลนในโลก นะครับ
ค่ะ
เราสามารถใช้คำว่าตัวเซมิคอนดักเตอร์หรือตัวชิปนะ CHIP เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็น DNA ทางเทคโนโลยีเลยนะฮะเพราะเข้าไปอยู่ในทุกส่วนของอุตสาหกรรมนะเพราะฉะนั้นถ้าใครสามารถยึดครองอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ได้ก็
อืม
อืม
เท่ากับว่าคุณสามารถคุมอุตสาหกรรมทั้งปัจจุบันและอนาคตเลย
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าท่านทั้งสองลองนึกดูเลยครับว่ามีอะไรไหมอุตสาหกรรมไหนไหมที่ไม่ได้ใช้เลยอ่ะผมมองไม่เห็นเลยนะมันใช้ทุกอย่างเลยนะฮะ
อืม อืม อืมอืม
ใน
ค่ะ
การขับเคลื่อนอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดก็อาจารย์ครับผมเคยได้ยินมันมีบทวิเคราะห์นะครับบอกว่า อย่างทางไต้หวันเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่เหมือนเป็นพระที่คุ้มครองเกาะไต้หวันอยู่เนี่ยไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรนะอุตสาหกรรมชิปนี่แหละคือคนที่ปกป้องคุ้มครองไต้หวันอยู่ไม่ให้จีนบุกอะฮะ
เออ
ไต้หวันก็เป็นหนึ่ง ส่วนของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์
อืม
นะฮะเดี๋ยวจะมีหลายๆประเทศเนี่ยที่เข้าไปเกี่ยวข้องผม
อืมอืม
ครับ
ได้ใช้คำว่าสงคราม เซมิคอนดักเตอร์ขณะนี้นะครับเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
ทั้งสหรัฐทั้งจีนทั้งไต้หวันทั้งญี่ปุ่นเกาหลีใต้อาเซียนก็เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับสองประเทศครับก็คือมาเลเซียสิงคโปร์อิสราเอลก็เข้าไปเกี่ยวข้อง ประเทศ เล็กๆประเทศเกิดใหม่อย่างประเทศไทยคงไม่สามารถเข้าไปเกี่ยวข้องเป็นตัว key player หลักๆตัวเล่นหลักๆได้
อืม
เพราะว่าต้องใช้เงินทุนมหาศาลมากนะครับ ในอุตสาหกรรมทั้งหมดที่ผมบอกว่ามีความต้องการใช้เซมิคอนดักเตอร์นะครับลองไล่เรียงกันสักนิดนะครับเช่น
อืม
มือถือเนี่ยใช้เซมิคอนดักเตอร์ 26% มากที่สุดนะครับ
อืม
นะฮะใน IT เนี่ยใช้ถึง 24% ในคอมพิวเตอร์ใช้ 19% อุตสาหกรรมใช้ 12% รถยนต์ และเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างละ 10% เพราะนั้นกลุ่มพวกนี้จะเป็นตัวความต้องการหลักและเซมิคอนดักเตอร์เข้าไปเกี่ยวข้องในทุกกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั้งเกษตร นะสมัยใหม่เกษตร 4.0 อุตสาหกรรม 4.0 รวมทั้งภาคบริการเรื่องของ สุขภาพเครื่องมือทางการแพทย์เซมิคอนดักเตอร์เข้าไปเกี่ยวข้องหมดเลยนะฮะแล้วก็เข้าไปเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันของทุกคนด้วยนะครับเพราะนั้นนี่คือเหตุผลทั้งหลายทั้งปวงว่าทำไมสหรัฐจีนจึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก ประเด็นที่น่าสนใจเมื่อกี้ที่ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พูดถึงนะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพูดถึงคุณเจเจพูดถึงก็ว่าการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์ผมไม่เคยได้ยินมาก่อน
อืม
อืม
ก่อนโควิดแต่เราได้ยินมาช่วงที่มีโควิดนะฮะหรือถ้าคือการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์ก็คือเมื่อกี้
อืม
ชิป หายไปจากตลาด พูดอย่างนั้นก็ได้นะครับ
อ่ะ
ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่ต้นปี 2020 นะครับเริ่มมาจากอุตสาหกรรมรถยนต์ก่อนนะ
อืม
ขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์ก็เพราะว่าโควิดต้องอยู่ห่างกันไม่สามารถผลิตเซมิคอนดักเตอร์ได้
อืม
ก็ไปขาดแคลนในอุตสาหกรรมรถยนต์สุดท้ายก็ลามมาที่อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์การสื่อสารเพราะอะไรครับดร.ครับคุณเจเจครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ
work from home ไหมฮะ
อืม
อืม
Work from home ก็ทำให้ความต้องการ ในเซมิคอนดักเตอร์ในเครื่องใช้ไฟฟ้าในอุปกรณ์การสื่อสารการประชุมออนไลน์การสอนออนไลน์มันมีความต้องการมากตัวนั้นก็ยิ่งทำให้ขาดไปอีก ในไต้หวันเกิดภัยแล้งซึ่งน้ำเป็นส่วนหนึ่งของการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ในสหรัฐอเมริกาเกิดพายุโรงงาน
อืม
ทำไม่ได้ผลิตไม่ได้นะครับที่สำคัญก็คือว่าในเซมิคอนดักเตอร์หนึ่งตัวเนี่ยผลิตนานมากนะครับ ในประมาณสัก100 วันได้ นะฮะประมาณสัก100 วันและวิ่งไปประเทศนู้นประเทศนี้ประมาณ70 ครั้ง เช่น วัตถุดิบจากประเทศจีนส่งไปอเมริกาส่งมามาเลเซียส่งไปสิงคโปร์ส่งไปญี่ปุ่นส่งไปเกาหลีนะครับกลับมาจีนจีนส่งกลับไปอเมริกาวิ่งกลับไปกลับมาแบบนี้เฉลี่ยประมาณสัก70 ครั้งนี่คือห่วงโซ่อุตสาหกรรมของเซมิคอนดักเตอร์นะครับเบรกกันสักนิดหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับได้ครับโอ้เยี่ยมยอดมากรู้เวลามากเลยครับอาจารย์
ค่ะ
คุมเวลาอยู่คุมเวลาอยู่
ครับเดี๋ยว
เป๊ะ
ผมมีคำถามเดี๋ยวอาจจะเกริ่นไว้ก่อนหนึ่งว่าทำไมอยู่ดีๆไม่ใช่อยู่ดีๆหรอกแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้สังเกตเนอะในฐานะที่อยู่นอกอุตสาหกรรมทำไมไต้หวันถึงกลายมาเป็นมหาอำนาจด้านชิปขนาดเนี้ย
ครับ
ครึ่งหนึ่งของโลกไต้หวันเป็นคนผลิตอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้เขาเนี่ย สามารถจะมาได้ไกลขนาดนี้แล้วก็ผมได้ยินมาว่าตอนนี้เองเนี่ยมันก็มีความพยายามเนอะที่จะกระจายความเสี่ยงออกไปมีการตั้งโรงงานที่สหรัฐหรือแม้กระทั่งมาเลเซียเองก็ได้ยินมาว่าพยายามจะช่วงชิงความเป็นเจ้าโลกนะฮะของด้านชิปอยู่อันนี้
อืม
เลยอยากจะชวนอาจารย์คุยตรงนี้ต่อในช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ครับ
ได้ครับผม ได้ครับผม
สนับสนุนโดย ปุ๋ยรุ่งอรุณ ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน และ GPO Select ตัวช่วยสุขภาพดีจากองค์การเภสัชกรรม
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ปุ๋ยมรกตเม็ดสีเขียวดีนักเชียวลูกดกโตไว ฝากไว้ในใจคุณปุ๋ยรุ่งอรุณชื่อนี้จำไว้ เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือคำตอบของเกษตรกร
ปุ๋ยรุ่งอรุณ ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน
สุขภาพดีพร้อมรับมือกับทุกๆวัน ใหม่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจาก GPO Select ที่ตอบโจทย์สุขภาพของคนไทย ด้วยความใส่ใจจากองค์การเภสัชกรรม เราจึงเลือกสรรผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ได้มาตรฐาน เพื่อสุขภาพดีในวันนี้และอนาคต เลือกสุขภาพที่ดีเลือก GPO Select สนใจกดสั่งซื้อที่เว็บไซต์ gpoplanet.com หรือตัวแทนจำหน่ายขององค์การเภสัชกรรมทั่วประเทศ
100.5 คืบหน้าข่าว News Update ช่วง Good Morning ASEAN
ต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะกลับเข้าสู่รายการ Good Morning ASEAN ค่ะเราไปฟังจากนายหัวอัทกันต่อเลยนะคะถึงอุตสาหกรรมการผลิต
ครับคุณเจเจครับ ดรครับ
ค่ะ
ครับที่
ต่อเลยค่ะอาจารย์คะ
ดรเจถามเนี่ยเป็นคำถามที่ดีมากนะครับทำไมไต้หวันถึงไปไกลมากเป็นระดับโลกเลย และก็มี Market Share รวมๆทั้งหมดเนี่ยใหญ่ที่สุด ในโลกนี้นะครับ ผมคิดว่ามีหลายปัจจัยเอาเร็วๆสั้นๆนะครับ
ครับ
หนึ่งเรื่องของคนนะฮะเรื่องบุคลากรของเขา อันนี้เป็นนโยบายมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ เรื่องของศักยภาพของ SME เรื่องของการให้สิทธิประโยชน์ด้านการลงทุน หนึ่งในไต้หวันที่มาเป็นเซมิคอนดักเตอร์โลกเป็นศูนย์กลางก็คือเรื่องของการเป็น OEM มารับจ้างการผลิต อันนี้ เซมิคอนดักเตอร์ก็เช่นกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอยู่ในช่วงท้ายๆของการพูดของผมในวันนี้ว่ารูปแบบของไต้หวันในการพัฒนาอุตสาหกรรม โดยเฉพาะยิ่งเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยเขาเรียกเป็นแบบไหนนะครับ เอาเป็นว่าเมื่อความสำคัญเป็นแบบนี้สหรัฐซึ่งเป็นแชมป์นะฮะ1 ใน 100 วันของท่านประธานาธิบดีไบเดนในการรับตำแหน่งก็คือการแก้ปัญหาวิกฤต เรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ที่ขาดแคลน และที่สองก็คือการทวงแชมป์กลับมา
ครับ
สหรัฐเนี่ยเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยเขาเป็นแชมป์นะฮะศูนย์กลางของการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ของโลกนะครับ
อืม ครับ
Market Share ตอนนั้นเนี่ยเขา
อืม
37% เกือบ 40% ตอนนี้เหลือ 12% มีการคาดการณ์ว่าถ้าสหรัฐไม่ทำอะไรเลยนะใน 2030 ส่วนแบ่งตลาดของทั้งอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของสหรัฐจะเหลือเพียง 10% อาจจะอยู่ที่โหล่เลยด้วยซ้ำไปนะครับ นี่คือเหตุผลสำคัญว่าทำไมท่านประธานาธิบดีไบเดนเซ็นกฎหมายออกมาฉบับเมื่อวันที่ 9 สิงหา 2565 ต้องบอกว่าเดือนสิงหาคมเป็นเดือนอาจจะเป็นเดือนประวัติศาสตร์ของสหรัฐก็ได้ในการเซ็นกฎหมายออกมา 2 ฉบับ
ครับ
กฎหมายฉบับแรกวันที่ 9 ก็คือ Chip and Science Act นะผมใช้ตัวย่อว่า CSA นะฮะกฎหมายอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์หรือกฎหมายชิปของเขา มูลค่าของกฎหมายนี้ต้องทวงแชมป์กลับมาให้ได้ มูลค่าในการช่วยเหลือทุกภาคส่วนที่เข้าไปเกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมนี้ 280,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
อืมเยอะมาก
พอวันที่
อืม
16 สิงหากลางเดือนนี้เซ็นอีกกฎหมายฉบับที่เป็นเขาเรียกกฎหมาย climate change
อันนี้สำคัญครับ
นะครับ มูลค่าเยอะเข้าไปอีกนะฮะ 730,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐรวม ทั้งสองกฎหมายในเดือนนี้เนี่ยท่านไบเดนสหรัฐเซ็นกฎหมายที่เงินเข้าไปเกี่ยวข้องเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องศักยภาพในการแข่งขันของเขานะ1 trillion 1 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ใน climate change จริงๆเรียกว่า Inflation Reduction Act ซึ่งในนั้นเนี่ยมีเกี่ยวข้องในการลดโลกร้อนโดยการจูงใจให้ ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มสูงขึ้น
ครับ
และจูงใจลดหย่อนให้กับผู้ใช้ และซื้อรถยนต์ไฟฟ้าของสหรัฐมีมากขึ้นเพราะนั้น เรากำลังพูดถึงเซมิคอนดักเตอร์ต้องไปกฎหมายฉบับแรกเป็นกฎหมาย CSA นะครับทำไมต้องทำอย่างนั้น
อืม
หนึ่งศักยภาพการแข่งขันของสหรัฐลดลงในเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ต้นทุนในการผลิตก็สูงมากค่าจ้างสูง rare earth มีน้อยนะครับสู้จีนไม่ได้สู้ไต้หวันไม่ได้เพราะฉะนั้นศักยภาพในการแข่งขันลดลงเห็นได้จาก Market Share ที่ผมพูดเมื่อกี้ครับผม รถยนต์ไฟฟ้าเป็นนโยบายหนึ่งของสหรัฐที่จะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของรถยนต์ไฟฟ้าโลกเทสลานะฮะและอีกหลายๆแบรนด์กำลังจะตามมาแต่หนึ่งในนั้นที่ไปเกี่ยวข้องกับเซมิคอนดักเตอร์ก็คือว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยใช้แบตเตอรี่เราทราบกันดีอยู่แล้วถูกไหมครับ
อืม
ในแบตเตอรี่เนี่ยใช้เซมิคอนดักเตอร์เข้าไปเกี่ยวข้องและมากด้วยนะฮะรถยนต์ไฟฟ้า1คันเขาบอกใช้เซมิคอนดักเตอร์เป็นพันๆชิ้นเลยทีเดียวเพราะนั้นมีความสำคัญมากถ้าสหรัฐอยากจะขึ้นเบอร์หนึ่งของโลกความเสี่ยงของสหรัฐเรื่อง
อืม
rare earth จะทำยังไงเพราะหลักๆเลยนะฮะในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์มันประกอบด้วย3ส่วนสำคัญ1เรื่องการออกแบบนะ2เรื่องการผลิต3เรื่องการ testing และประกอบมีอยู่3ส่วนครับนี่ในวงโซ่ของการผลิตของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์แต่ส่วนสำคัญนอกจาก3ส่วนนี้ก็คือแร่ นะฮะที่มาทำเป็นต้น เป็นจุดเริ่มต้นของมันเขาเรียกแร่ซิลิคอน
ครับ
นะครับซึ่งสหรัฐมีเหมือนกันแต่น้อยมากเมื่อเทียบกับประเทศจีน ลดการพึ่งพาเซมิคอนดักเตอร์จากต่างประเทศเพราะสหรัฐพึ่งพาเซมิคอนดักเตอร์ของจีนเยอะมาก พึ่งพาไต้หวันเยอะมากสหรัฐขาดแคลนแรงงานที่มีฝีมือจริงๆต้องบอกว่าถ้าเราไปสหรัฐขณะนี้เลย เด็กนักเรียนและคนสหรัฐนักศึกษาสหรัฐเลือกเรียนอะไรเลือกเรียนวิศวกรที่ไปเกี่ยวข้องกับเซมิคอนดักเตอร์
อืม
เลือกเรียน computer science มันจะขาดแคลนได้ยังไงขาดแคลนอย่างนี้ครับก็คือว่าพวกนักศึกษาเหล่านี้พอจบปั๊บนี่นะครับ ปรากฏว่า ค่าจ้างต่อเดือนที่ได้ที่บริษัทสหรัฐจ่ายให้กับทำอุตสาหกรรมในเซมิคอนดักเตอร์น้อยกว่าบริษัทต่างชาติ
อ๋อก็สมองไหล
สมองไหลฮะสมองไหลทั้งที่มันเป็นกระแสในสหรัฐขณะที่เด็กต้องการเรียน computer science เยอะมาก ทั้งคนสหรัฐเองและก็นักศึกษาต่างชาติที่เข้าไปเรียนนะครับทั้งหลายทั้งปวงในกฎหมายชิปที่ว่าท่านไบเดนท่านสหรัฐเลยใส่เงินเข้าไปเต็มที่เลย เร่งให้ SME เร่งให้บริษัทผลิตชิปออกมาเยอะๆใส่เงินไปงานวิจัยอันนี้น่าสนใจนะฮะในใส่เงินงานวิจัยเป็นอย่างนี้ครับท่านดร.ครับคุณเจเจท่านผู้ฟังครับใส่เงินไปถึงในมหาลัยสถาบันการศึกษาและ
ครับ
โรงเรียนด้วย
อืม
ไปถึงโรงเรียนเลยนะเพื่ออะไรฮะเพื่อให้คนสหรัฐให้เด็กสหรัฐให้นักเรียนสหรัฐคิดค้นเทคโนโลยีนะครับเขาเรียก American Dream
ครับ
ผมว่าที่ American Dream นี่คือหนึ่งเรื่องที่ทำให้สหรัฐขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกได้นะเขาเรียก American Dream ผมเคย มันจะไม่ทันวันนี้นะ <laughs> คอนเทนต์ที่พูดถึงนะ แล้วมาดูจีนล่ะสหรัฐใส่เงินในกฎหมายที่เยอะมาก 280,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ จีนเป็นเบอร์2ที่ใส่เงินเข้าไปประมาณกลมๆประมาณสัก 150,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐจีนใส่เข้าไปเขาเรียกเป็น Big Fund กองทุนขนาดใหญ่ Big Fund นะซึ่งหมดไปในเฟสแรกเนี่ยหมดไปในปี 2018 จีนต่ออีกเฟส 2 2019 ไป
ครับ
2014 Big Fund เนี่ยเป็น กองทุนระดับชาติเขาเรียกเป็น National IC Fund นะฮะ IC ก็ Integrated Circuit นะฮะเป็นนโยบายของชาติเลย ไปทำยังไงกองทุนนี้จึงเกิดขึ้นมีกระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่มี partner คือกระทรวงการคลัง มีธนาคารของประเทศจีนและมี Key Player ที่เป็นบริษัทสำคัญสำคัญที่ทำเรื่องเซมิคอนดักเตอร์2บริษัทจริงๆบริษัทที่ทำเซมิคอนดักเตอร์ในประเทศจีนเยอะมากนะแต่ตัวใหญ่ๆเลยบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาเรียก SMIC Semiconductor Manufacturing International Corporation และบริษัท YMIC Yangtze Manufacturing International Corporation แต่มีบริษัทอื่นๆด้วยนะครับแต่2บริษัทนี้จะเป็น Key Player ที่จะทำให้จีนขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกทำไม เพราะนโยบาย MIC นะครับ Made in China 2025 ถ้าจีนไม่ทำตรงนี้สำเร็จเขาจะขึ้นเป็นสู่เป้าหมายการเป็นอุตสาหกรรมเบอร์หนึ่งของโลกไม่ได้ เพราะนั้นทั้งหลายทั้งปวงที่จีนใส่ไปที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ ห่วงโซ่การผลิตมีอยู่3ส่วนดีไซน์การออกแบบนะฮะการผลิตนะครับและการ testing และประกอบ จีนให้ความสำคัญ Market Share มันอยู่ตรงไหนฮะคุณเจเจ Market Share มันอยู่ใน3ส่วนนี้ Market Share มันอยู่ที่ในตัวการผลิตมากที่สุด มูลค่าเท่าไหร่ในตลาดโลกมูลค่ามันประมาณสัก 600,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐขนาดตลาดมันนะครับเพราะนั้น
ครับ
ค่ะ
50% ไปอยู่ที่การผลิต งบประมาณที่จีนใส่ไป นะครับจีนไปต้องการให้ตัวตรงกลางก็คือตัวที่เป็นการผลิตมากที่สุด เพื่อจะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกให้ได้ผมเลยใช้หัวข้อว่านี่คือสงครามนะฮะที่เกิดขึ้นในเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ขณะนี้กฎหมายของสหรัฐ นางแนนซี่เพโลซีนะ ประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐบอกทันทีว่านี่คือชัยชนะทางด้านเศรษฐกิจของสหรัฐ
อือฮึ
ก็เป็นอย่างที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่าเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับทุกอุตสาหกรรมเลยนะฮะเพราะฉะนั้นผมพูด3รูปแบบเมื่อกี้ดีไซน์การผลิต testing นะฮะและประกอบกันนะครับแต่ใครครองเบอร์หนึ่งได้ดร.เจตพูดถึงไต้หวันถูกต้องที่สุดครับวันนี้รวมๆเลยทั้งห่วงโซ่การผลิต ไต้หวัน Market Share ครับคุณเจเจครับ 20%
อืม
เกาหลี 19% ญี่ปุ่น 17% เซนจีน 16% สหรัฐเหมือนที่ผมบอกครับเหลือ 12% ตกที่นั่งลำบาก2ประเทศครับสหรัฐกับยุโรปว่ายุโรปเหลือ 9% นะแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าสหรัฐถ้าไม่ทำอะไรเลยนะมีสิทธิ์แน่ๆเหลือ 10% ใครที่เป็นผู้ส่งออกหลัก 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นจีนครับ ตามด้วยเกาหลีสิงคโปร์และก็สหรัฐเพียง 6% ในกระบวนการในการผลิตทั้งหมดเราบอกดีไซน์ผลิต testing แต่ถ้าตัวหลักๆเลยที่ซื้อขายกันจริงๆขณะนี้ที่ผลิตออกมาเนี่ย3กลุ่มครับคุณเจเจครับเอาเร็วๆสั้นๆนะครับ1ครับกลุ่มที่เป็น เซมิคอนดักเตอร์ที่เป็น Memory Chip หน่วยความจำ ที่เราเรียกว่า DRAM กับ NAND ตรงนี้สหรัฐมี Market Share น้อยมาก
อืม
เหลือ 5% เอง นะ
อืม
คุมที่คุม Market Share ในส่วนหน่วยความจำของโลกขณะนี้เนี่ย 44% เป็นเกาหลี
อืม
จีนและไต้หวันอันนี้ส่วนที่หนึ่งนะฮะที่เป็นผลิตภัณฑ์เซมิคอนดักเตอร์ออกมาเพราะฉะนั้นหน่วยความจำสหรัฐหายไปแล้ว นะเหลือนิดเดียว 5% อันที่สองอันนี้สำคัญไอ้ตัวสมองกลเป็นตัวประมวลผลเขาเรียกว่าภาษาทางเซมิคอนดักเตอร์เขาเรียก logic นะ logic เนี่ยมันหน่วยเป็น nm นาโนเมตร ยิ่งเล็กยิ่งดีฮะคุณเจเจเราเห็นไหมในโทรศัพท์บอกนี่ประมวลผลตัวเล็กมากแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงกินไฟน้อยทน
อืม
ยิ่งเล็กยิ่งดีแต่ยิ่งเล็กยิ่งใช้เงินอย่างสูงมากนะฮะขณะนี้เขาพูดกัน nm ก็คือนาโนเมตรประเทศ
อืม
ไม่ใช่ประเทศนะ ที่ทำได้เยอะๆขณะนี้เนี่ย 3-5 นาโนเมตรนะหนึ่งในคนที่ทำได้ก็คือไต้หวัน
อืม
อืม
3 นาโนเมตรเนี่ยลงทุนประมาณสัก 20,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐก็ประมาณสัก 600,000 บาทซึ่งในตัวที่เป็น logic ที่น้อยกว่า 10 nm น้อยกว่า 10 นาโนเมตรเนี่ย ไต้หวันมี Market Share ถึง 92% สหรัฐ
อืม
ศูนย์เลย สหรัฐศูนย์เลย
อืม
ยิ่งเล็กยิ่งดีครับ NM เล็กยิ่งดีฮะสหรัฐไปได้ส่วนแบ่งใน 10 ถึง 20 นาโนเมตร สหรัฐกินส่วนแบ่งตลาดตรงนั้นเป็นตัวใหญ่ พอเพิ่มค่าขึ้นเป็น 20 30 40 หลายประเทศเริ่มทำได้ เห็นไหมเราเห็นส่วนแบ่งไหมครับ ใน 3 ส่วนของวงโซ่การผลิต เราสามารถแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มของผู้ผลิต นะฮะกลุ่มที่เป็นสามารถทำได้ 3 เรื่องเลย ออกแบบด้วย ผลิตด้วย testing ด้วย สหรัฐครับจำได้ไหมฮะ
ครับ
Intel
อ่า
Intel เมื่อก่อนเนี่ย10 ปี 20 ปี โอ้ Intel นี่คือเบอร์หนึ่งนะ
เบอร์หนึ่งชื่อคุ้นเคยมาก
ในการซื้อคอมของผมนี่ผมต้องดูว่ามี Intel หรือเปล่าเมื่อก่อน <laughs> ตอนนี้ Intel Market Share ลดลงไปเรื่อยๆ แต่เขาทำได้ 3 ส่วนไปพร้อมกันนะผมกำลังจะตอบประเด็นที่ดรถามเมื่อเรื่องไต้หวันเมื่อกี้ เพราะฉะนั้น Intel ทำ3เรื่องเลย ดีไซน์ด้วย ผลิตด้วย testing ด้วย Intel ครบทั้ง 3 ส่วน แต่ไต้หวันอีกโมเดลครับดรนะมันเป็นส่วนที่2นะมันมี 2 โมเดลเขาเรียกว่า Fabless F A B L E S S Fabless นี่คืออะไร เป็นโมเดลธุรกิจที่ทำเรื่องเซมิคอนดักเตอร์บอกว่า ดีไซน์แต่ไม่ผลิต
อืมอืม
Fabless ดีไซน์แต่ไม่ผลิต
ฮะ
อยู่ในสหรัฐ ด้วย เช่น Intel นะครับ Nvidia นะครับ อะไรประมาณนี้ แต่กรณีไต้หวันเป็นอีกโมเดลครับคุณเจเจครับเขาเรียกว่าเป็น Foundry ไม่ออกแบบไม่ดีไซน์ รับจ้างผลิตอย่าง
ผลิตลูกเดียวเลย
ผลิตลูกเดียวเลย
ครับ
TSMC ฮะไต้หวัน Semiconductor นะครับ Corporation ผลิตลูกเดียวเลย เพราะนั้นไต้หวันจึงแซงหน้าในหลาย ๆ เรื่องรับจ้างการผลิตเป็นรับ outsource อย่างเดียวเลยนะครับผม ประเด็นต่อไปที่น่าสนใจสำหรับโจทย์ของสหรัฐอเมริกาก็คือ นอกจาก 3 ส่วนที่ว่าแล้ว นอกจากรูปแบบการผลิตแล้ว วัตถุดิบต้นทาง
ครับ
ซิลิคอน ซิลิคอนเป็นหนึ่ง rare earth เราพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้า นิกเกิลโคบอลต์แต่เวลาพูดถึงเซมิคอนดักเตอร์ซิลิคอนประเทศที่มีมากที่สุดขณะนี้ก็คือประเทศจีน
อืม
สหรัฐมีแต่น้อยมากนะครับ ซิลิคอนเนี่ยมันอยู่ในหลากหลายอุตสาหกรรมมากนะครับโซลาร์เซลล์ก็อยู่ เหล็กก็อยู่ อลูมิเนียมก็อยู่ เซรามิกก็อยู่ แก้วก็อยู่
ครับ
เซมิคอนดักเตอร์ก็อยู่ แต่ซิลิคอนที่ใช้ในเซมิคอนดักเตอร์จะต้องเป็น pure จะต้องบริสุทธิ์มากๆเขาเรียกเป็นบริสุทธิ์เท่าไหร่ครับ
นี่ก็จะเป็นข้อเสียเปรียบของสหรัฐ
99.99999 ใช่11 ตัวเลย จุดจุดต้องบริสุทธิ์มากๆ ซึ่ง
อืม
จีนครองอยู่ขณะนี้
ครับครับ
สหรัฐมีอยู่ประมาณสัก
อืม
9% เองเพราะนั้นสิ่งที่สหรัฐกำลังต้องการก็คือเรื่องของการออกแบบเขาเก่ง
อืม
ฮะ
แต่ว่าเขาขาดแรงงานที่มีทักษะฝีมือเมื่อกี้นะแรงงานก็ขาดนะครับสองสหรัฐต้องการจะทำสองรูปแบบก็คือทั้ง
ค่ะ ค่ะ
fabless design ด้วยออกแบบด้วย
ครับ
และก็เป็น foundry ก็คือไม่ดีไซน์แต่ออกแบบนะครับ
อืม
อืมค่ะ
จึงจะมากับประเทศจีนได้
คือจะเน้นการผลิตน้อยหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดผลิตยังไงก็คงสู้จีนไม่ได้อาจจะต้องไปจับมือกับประเทศอื่นๆที่สามารถป้อน
ไม่ได้
rare earth ให้ได้นะอาจารย์ครับขออภัยครับหมดเวลาแล้วนะฮะวันนี้จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากแล้วก็สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้อยู่นะฮะ
สำคัญมากครับดรครับ
ค่ะ
ครับ
คุณเจเจครับเรื่องนี้เรื่องใหญ่มากครับเซมิ
ค่ะ
เดี๋ยวชิปจะหายกันทั้งโลกนะฮะอ่ะโอเคครับอาจารย์ครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากนะครับเดี๋ยว
คอนดักเตอร์ครับผม ใช่ครับผม ด้วยความ
ค่ะ
ยังมีเรื่องนี้อยู่เดี๋ยวค่อยเข้ารอบหน้า
ยินดีครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเจตครับท่านเจเจสวัสดีท่านผู้ฟัง
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทุกท่านครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับสวัสดีครับผม
ค่ะเราทั้งสามคนก็ขอลาไปพร้อมกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับอ่ะหมดเวลาแล้วนะครับกับ ครับขอลาเลยครับวันนี้ครับสวัสดีครับ